การขับเคลื่อน1โรงเรียน1อาชีพของโรงเรียนเครือหวายวิทยาคมในปีการศึกษา 2567 และปีการศึกษา 2568 ภายใต้กรอบแนวคิดการพัฒนาผู้เรียนสู่อัตลักษณ์ของโรงเรียน เน้นทักษะชีวิต มีจิตสาธารณะ โดยจัดการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรจันทบุรีศึกษา มหัศจรรย์ลำไยโป่งน้ำร้อน ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 เพื่อให้ได้เรียนรู้ข้อมูลพื้นฐานไปจนถึงการต่อยอดนวัตกรรมจากลำไย ซึ่งเป็นผลผลิตท้องถิ่นอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี โดยมีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ โดยจัดกิจกรรมชุมนุม บูรณาการกับห้องเรียนนวัตกร เครือหวายคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่ โดยให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ สู่การพัฒนารายได้ในระหว่างเรียนตามนโยบาย Learn to Earn และพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อต่อยอดในอนาคตอย่างยั่งยืน
ดิฉันได้จัดการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพเกษตรกรรมลำไย เช่น การดูแลลำไย การเก็บเกี่ยวผลผลิต และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ลำไยอบแห้ง น้ำลำไย หรือขนมที่เกี่ยวข้องกับลำไย รวมไปถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์และตลาดออนไลน์ต่างๆ
นักเรียนไม่เพียงได้เรียนรู้ทักษะการผลิต ทักษะอาชีพ แต่ยังได้ฝึกคิดเชิงธุรกิจ การเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการสร้างรายได้ระหว่างเรียน ซึ่งสามารถช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง และยังเป็นการเชื่อมโยงการเรียนรู้อาชีพจริงของชุมชนได้
พวกหนูดีใจมากค่ะที่โรงเรียนและคุณครูได้จัดกิจกรรมให้เราได้เรียนรู้ ไม่ใช่แค่ความรู้ในห้องเรียน แต่ยังได้ฝึกอาชีพและมีรายได้ระหว่างเรียน สิ่งนี้ทำให้พวกหนูได้ทั้งประสบการณ์และสามารถช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้ด้วยค่ะ
ค่ะดิฉันรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ค่ะทำให้พวกเราได้เรียนรู้และทำจริงๆ เช่นการที่พวกเราค่ะไปเก็บลำไยจากภายในโรงเรียนแล้วก็ภายในชุมชน ซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยต้องคัดแยกเอง ได้เรียนรู้การแปรรูปเป็นขนมแล้วก็สามารถนำไปขายได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ คุณครูก็สอนให้เราคิดเรื่องการ ต้นทุน เรื่องการคิดกำไร การตลาดออนไลน์ด้วยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราภูมิใจค่ะ เพราะว่าพวกเราเรียนรู้และทำขึ้นเองจริงๆ สุดท้ายนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่พวกเราค่ะ ได้เห็นคุณค่าของเกษตรกรรม แล้วก็การที่สามารถนำ ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่นลำไยไปพัฒนาต่อ เป็นรายได้แล้วก็เป็นอาชีพที่มั่นคงในอนาคตได้ค่ะ